สวัสดีครับคลิปนี้ก็อยากจะขอโทษเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับพอดี พี่ไปลงศึกสุดยอดแต้มประมาณ 1,400 แล้วก็ หลุดตอนเลือกตัวละครแล้วคือเลือกคิโยตะ2มานะครับแล้วก็หลุดพอเข้าเกมมาใหม่ มันก็ เข้าไปหน้าเล่นแล้วนะครับเล่นแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าตัวละครไม่มีรูนเลยนะครับรูนศูนย์นะแล้วก็ ก็ต้องเล่นก็รูนศูนย์ก็ต้องเล่นแล้วก็เป็นตัวทำแต้มคนเดียวในทีมด้วยนะครับก็อยากจะ ขอโทษนะครับผมซึ่ง มันหลุดเองไม่รู้จะทำยังไงจริงๆ ก็ทำคลิปมาอธิบายแล้วกันว่าไม่ได้ตั้งใจนะครับมันหลุดออกไปจริงๆสนามอะไรเขาก็แบบเลือกให้หมดเลยนะครับจะเป็นแมตช์นี้นะเดี๋ยวไปดู gameplay กันนะครับ อันนี้นะครับ เนี่ยสนามก็เป็นสนามโชฮุคุนะครับ ตอนเข้าเกมมาก็ตกใจเหมือนกันคือรูนใหญ่มันไม่มีสักอันเลยก็คิดในใจแล้วว่ามันน่าจะมีอะไรแปลกๆสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูนะครับอันนี้ก็คือไม่มีรูนเลยนะครับคิโยตะ
しつこい。しつこい。見てやがれ。
เนี่ยเราก็ยิงโล่งๆมันก็ไม่ลงนะครับปกติมันก็มียิงโล่งๆไม่ลงนะครับแต่ว่ามันไม่บ่อยนะครับ
さあ来い。
อันนี้เลี้ยงเขาก็ไม่ล้ม
ありえない。
เลี้ยงเขาก็คือล้มน้อยนะครับล้มน้อยมากแล้วตัวละครลิงกลายเป็นว่าลิงแบบล้มรัวๆเลยนะในเกมนะครับ แต่เมื่อกี้เลี้ยงฟูจิมะล้มอยู่นะแต่ว่า มันล้มน้อยนะครับ เกมนี้ก็เลย ไม่ได้รำอะไรเยอะนะครับก็พยายามจะ ทำแต้มเลยรัวๆนะครับเพื่อที่จะแบบให้เพื่อนเก็บบอลให้แบบง่ายๆนะครับไม่ได้หาพื้นที่เล่นอะไรเพราะว่ามันไม่มีรูนนะครับเล่นแล้วไม่มั่นใจมันรูนศูนย์อะ
もっともっと褒めてくれ。
อันนี้ <laughs> gameplay ค้างหรือเปล่า ปกติมันไม่ใช่อย่างนี้ ทำไมมันค้างหมด ค้างไปหมดเลยนะครับ <laughs> ขนาดแมตช์ย้อนหลังยังมีปัญหาเลยอ่ะ โอ้โห ยังเลี้ยงอยู่เลย หันหลังให้ด้วย เดี๋ยวเราไปรีอีกรอบหนึ่ง แปลกๆ รอบนี้ replay หวังว่าจะไม่มีปัญหา replay ดูไม่ได้นะครับ สรุปแล้ว replay ก็มีปัญหาด้วย ดูไม่ได้นะครับ เสียดายไม่ได้ดู gameplay นะ gameplay สนุกอยู่นะครับ ก็สูสีจนท้ายเกมนะครับ แล้วก็แพ้ไปนะ ก็เล่นเต็มที่แล้ว ไม่รู้จะเล่นยังไง มันไม่มั่นใจนะครับ มันจะเป็นแมตช์นี้นะ อันนี้นะครับ ก็จะเป็น 30-35 นะครับ สกอร์นะครับ ก็ให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันไม่มี rune อะไรเลยนะครับ ศักยภาพอะไรก็ไม่มีนะ ก็ไม่แน่ใจว่าเกมมันเป็นอะไรนะครับ ปกติไม่เคยเป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่แบบว่ามันค้างแล้วมันก็ไม่ใส่ rune มาให้นะครับ แล้วก็สนามอะไรก็ไม่รู้ลูกบาสก็แบบเดิมๆมาเลยนะครับ <laughs> ก็ตามนี้นะ ขอโทษเพื่อนร่วมทีมอีกหนึ่งครั้งนะครับ มันมีปัญหาจริงๆนะ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะ มันดูไม่ได้นะครับ เสียดาย gameplay